สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่แอนค่ะ
โอ้ค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นอะไรสักอย่างนะคะ เหมือนเดินรันเวย์อะไรแบบนี้เห็นไหมเราก็จะมีรองเท้าส้นสูงแบบนี้
โอ้ย
เหมือนมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อาจจะใช่นะแล้วพี่แอนนี่อะไรบอกจะมาประกวดนางแบบเนี้ยแล้วแต่งตัวอะไรมาเถิมมากแล้วก็บอกให้หนูแต่งหน้ามาเนี่ยเห็นไหมคนอื่นเขาแต่งหน้าจัดเต็มอลังการงานสร้างหนูหน้าซีดอยู่คนเดียวทั้งกลุ่มเนี่ยฮะพี่
ไหนเราลอง
มันแค่ลอนผม
อันเขาเดินฝั่งไหนกันเนี่ย น่าจะเดินฝั่งนี้กันนะ
เออเขาเดินฝั่งนั้นแหละ
โอ้ดูสิ โอ้ยสวยอ่ะ
เนี่ยมันเราก็ไม่มันไม่มีจุดบันทึกไว้ไง เข้าใจปะ
โอ้แล้วเวลากระโดดก็คือแบลมากนะ
มันลูกผู้หญิงที่ มักจะกระโดดเป็นแบบนี้
กระโดดแล้วคือแบลสุดอ่ะ เวลากระโดดอ่ะ
พี่แอนเนี่ยแบบประกวดนางแบบนี่มันเล่น obby ชัดๆเลย
กระโดดแบบแบลอ้า
โอ้ยพี่แอน
โอ้มันก็บันทึกได้อยู่
อุ้มรอพี่แอนแล้วกันนะพี่แอนเรามาแข่งกันไหม
อุ้มอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ดูตรงนี้เรามาแข่งกันนะพี่แอนนี่
ไม่อ่ะ ไปด้วยกัน
อ๋อ เอออ้าว
อุ้ยรองเท้าพี่ยังไม่สูงหรือเปล่า
ไม่มันต้องเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็สูงเองแหละ
อุ้ยอันนี้เล่นยากอ่ะ เล่นไม่เป็น
ตึ๊ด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 
โอ้แค่ไต่เลยอ่ะไต่ไปเรื่อยๆเลยอ่ะ โอ้แล้วเวลากระโดดเหมือน
เหมือนอะไรวะ
กระโดดแบบแอดเบลว่า
โอ้มีเป็นรอยด้านพี่แอนหนูไม่ไหวแล้วเนี่ยหนูจะไปถอดรองเท้าทิ้ง พี่แอนมันเดินยากมากเลยอะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะเหมือนจะล้มอยู่ดีอย่างไงอะพี่แอน
ดูดิ เวลาเราเดินแล้วมันแอดเบลมากเลยแบบบิดไปบิดมา
มันเหมือนเราลอยได้เลย นี่พี่แอน
อุ๊ย
ไว้ หาวคุณที่ชีนะปะนะที่ชี
มันสุ่มนี่นา
อ๋อสีชมพูผ่านได้แต่สีแดงไม่ผ่าน
อ๋อเหรอ
สีแดงเขาไม่ผ่าน
กระโดดแค่สีชมพู
ใช่เพราะเราเป็นคนแอสเวล เราต้องอย่างสีชมพูเท่านั้น
ใช่ เราเป็นคนแบ๊วแบ๊ว
อ้าวแบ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 โอ้ยดูท่าปีนนี่น่ารัก
แบ๊วสุด
แล้วสรรหาคิดท่าปีนเนาะหนูก็คิดอยู่เนี่ย อ้ายรองเท้าอุ้มทำไมไม่สูงขึ้นเลยวะ
พี่ว่ามันน่าจะเท่านี้แหละ ไม่น่าจะสูงขึ้นแล้ว
อ๋อสูงขึ้นอยู่สูงขึ้นอยู่พี่แอน
สูงขึ้นเหรอ
อุ้มสูงขึ้นมาเมตรหนึ่ง
จริงปะ
ไม่จริงมั้งก็จริงนะสิ
ไม่แน่ใจนะว่ารองเท้ามันสูงขึ้นไหม
อุ้มว่าสูงขึ้นอุ้มจะเกมมันเปอร์เซ็นต์นี้ ไอ้ออกตกอะค่ะ อริสตกอะค่ะ
โอ้ยฉันก็ตกเหมือนกันแล้วถ้าตกก็คือแบบแบ๊วเหมือนกัน
พี่แอนเราต้องห้ามเราต้องเปลี่ยนชื่อนะพี่แอน ชื่อแบบนี้หนูว่าไม่รอดหรอก ประกวดก็ต้องชื่อแบบแอชนี่ลูบี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแต่งไปก่อนนะชื่อนะพี่แอน
ยังไงก็ฉันชื่อแอนนี่ไง
หนูต้องชื่ออะไรดีนะบลูเบอรี
ก็อุ้มมี่ไง
่ ไม่ใช่ต้องแต่งต้องชื่อบลูเบอรี่เพราะว่าไม่งั้น
ไม่งั้นก็สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย
มันสตรอเบอรี่
อุ๊ยตา ฉันตกแล้วอ่ะ
ฉันต้องนั่นชื่อ
อุ๊ยฉันตกอีกแล้ว
คุกกี้คุกกี้ดีไหม
คุกกี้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 
ขนมภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรนะ
แคนนี่
โอเคฉันชื่อแคนดี้ดีกว่า ดีไหมพี่แอชนี่
ไม่งั้นแคคเกอร์
แคคเกอร์ไม่ใช่หนูไม่ใช่แคคเกอร์ ที่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ อะไรกันครับเนี่ยถ้าตกคือแบบผู้หญิงใสๆเลยอะอ้าย อุ้ยไม่ผ่านกระดาษเนี้ย
มีเยอะมากเลยนะอุ้มมี่
นี่หรอ
ใช่
ชุบชวบชวบชวบ
สวยอ่ะเวลาเดินก็เลิศเชิด
ไปก่อนเนาะอีกแล้ว
เลิศเชิดเลิศเชิด
รอด้วยรอด้วยไปพร้อมกันอุ้มไปก่อนอ้าย เฮ้ยอะไรอ่ะมันคือกับดักเหรอ
กับดุงกับดักอะไร อ้าว my god อ๋อมันเป็นสุ่มปะ
เฮ้ยรองเท้าอุ้มยาวขึ้นจริงๆว่ะ หัวไม่ยาวอ่ะ อุ้มจะกักรองเท้า
อุ้มมี่รอพี่ด้วยดิ
ไอ้อุ้มดูจะดูรองเท้าว่ามันยาวขึ้นไหมอู้ยาวขึ้นว่ะ ฉันต้องไป Paris on ต่อไปด้วย Control over shine
จะบอกยัง
คนนางแบบเขามักจะพูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าภาษาอังกฤษไม่เป็นก็เลยต้องพูดมั่วๆ ไอ้
ทำไมนางแบบต้องมาเจอเอา
จัดการเดินรอบวงแบบนี้พี่แอน
เอ้าตายแล้ว
พี่ลองเดินรอบวง
วิแล้วถ้ากระโดดคือแบ๊วมากเลยนะ
ถ้ากระโดดคือแบบโคตรแบ๊วอ่ะเหมือนเด็กน้อย อ้าวเหยียบหมีไม่ได้นะพี่แอนนี่
อันนี้ ไม่ผ่านอะ แบ๊วอะ
มีชื่อ
อุ้มมี่
หนูทำงานนี้เสร็จ
ฉันจะไม่มาเดินนางแบบอีกแล้ว อุ้ยมีชุด
อุ้ยมีชุดที่เลือกดี